เอาละค่ะเพื่อนๆ มาจ้ะแบกครกอีกแล้วนะคะมื้อนี้ได้โอกาสเนาะค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งตำกุ้งสดนะคะ ใส่กับขนมจีนแซ่บๆละบาดนี้โรยด้วยหยัง แคบหมูเฮาค่ะมาเจ้าแซ่บนำกันเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อจัดหนักจัดเต็มโอ้ยล่วง แม่เจ้านะคะ เห็นบ่ค่ะ มามามาแซ่บๆนำกันจ้า พี่น้อง มาเด้อจ้ะไปไปกินกัน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มามามามื้อนี้มาพาสวดสรู้แล้วนะคะ คือส้มตำนะคะ ส้มตำอะไร มีกุ้งสดแล้วก็อ่ามีแคบหมูนะคะ แคบหมู มามาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างแล้วเนาะค่ะหมู่เจ้า เอาข่อยว่างอันนั้นไว้ใส่นอบาดเนาะอืมอยากได้บักนาวผัดลืมบักนาวนะคะ บาดนี่หมู่เจ้าโอ้ยเนาะแซ่บแซ่บโดนๆกินเทื่อได้ใจอยู่นะคะหมู่เจ้ามามานี่ละเอาโศกมันขั้นอ่อนโตแหลกเลยนะคะอืมผักกระตำที่เห็นนอกจากผักชีลาวแล้วก็ผักสลัดบ้านเขา แล้วก็ลาดิสนะคะ ใส่ขนมจีนไปพร้อมอืมเข้ากันเข้ากันกินส้มตำนี่กินเปิ้มมือนี่อร่อยที่สุดแล้วอืม ราดิชจ้ะ อืม มามามาหมู่เจ้า <coughs> สูตรใส่เลยล่ะ ส้มตำนี่ <coughs> ว่าเผ็ด กินยามใดก็แซ่บเด้อ กุ้งตัวจั่งซี้เลยนะคะ เผ็ด แต่ก็ถึงใจ ถ้าผู้ใดมาเบิ่งเนาะบ่สุภาพหม้องใดก็ต้องขอโทษขออภัยพร้อมนะคะ เพราะว่านี่คือการกินอีหลีเนาะ อืม ตีตาเจ้าของซะเนาะบาดยาวคัก บอกคักๆว่าเมนูอาหารบ่สิอึดสิอยากนะคะ แต่ว่าขาดบ่ได้อีหลีก็คือนี่ละเมนูแซ่บๆนี่ล่ะค่ะ บ้านๆเฮาเนาะ พ้อหน้ากันนี่ก็แม่นจวดจ้าดใส่กันโลดนะคะ คือชวนกันกินส้มตำนั่นเอง อือโอ้ยบ่ว่าแต่นี่เงียบเข้าไปนี่ปุ๊บแม่นเผ็ดจวดจ้าดโลดนะคะ มามาแตงดองพร้อม อืมความเปรี้ยวมาจากแตงดองเด้อ อื้อหืออันนี้คือเต็มที่เลยนะคะ เขาบ่ทันได้ฟ้าวพร้อม บางเทื่อมาซื้อมาน่ะบอกค่ะ มันฟ้าวมันบ่แซ่บ อืม กรอบดีขนาด อืม อืม เวลานี่เร็วขนาดนะคะ คลิปส่วนหลายที่มุ้ยเฮ็ดลงไปเนาะ ก็สิเป็นคลิปสดๆเลยนะคะ ตัดต่อก็สิบ่ได้ตัดต่อหยังหลายเพราะหยัง อยากให้ทุกคนเห็นชัดๆโลดว่าเฮากินก็คือกินนะคะ ทำก็คือทำ ถ้าเวลาเว้าเกินเว้าขาดจั่งซี้เออโอเคอยู่บางตอนมันก็ต้องเอาออกเนาะ <coughs> เอาละ ส่วนกินตำบักหุ่งมื้อนี้บ่ไหว ก็คือเดี๋ยวสักพักมื้อก็กินต่ออีก หลังจากเฮ็ดคลิปไปพร้อมมื้อก็กินต่อไปพร้อมนะคะ เวลามันสิเลยเถิดเนาะค่ะผู้เจ้า อ่าต้องขอขอบคุณนะคะทุกเอ่อทุกคน เอฟ ซี ทุกคนที่เขามาใหม่แล้วก็ทั้งผู้เก่าที่ยังติดตามกันอยู่นะคะ อืมแสบปาก จังไดก็อย่าลืมนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสว่างช่องน้อยๆนี่คือเก่าเนาะค่ะอ่าจังไดไปหน้ามาหลังเฮาก็อยู่นำกันคือเก่านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญทุกผู้ทุกคนเลยนะคะทุกมื้อทุกเว็นนะคะอยากได้สิ่งหยัง <coughs> ปรารถนาอีหยังก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาทุกอย่างเลยล่ะค่ะไปละบ่ว่าหลายอย่าห่างแล้วนะคะทุกคน พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ เผ็ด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 